สิริเทพไอย
เก่งมากมองจอให้
โยทิยมังมเหสุรังปทวะสังวิสุทธิเท
ให้ส่งในไลน์ไหม
เว
ในกลุ่มก็ได้เนอะเผื่อใช่ใช่เผื่อให้พี่ตู่ลงบอกพี่ตู่ลงให้หน่อย
สัพพภูทิพะสังเคมันตุมารสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกรุงภารีสหบริวารายะเอหิสถายะอคชันตุปริภุญชันตุ สวหายะนะมามิสิรสานาโคปัทวิยัง
เอาเอารูปลง
ปณิธานโตเทหิเมสุขสัมปติสัพพทา เตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภะเลนะจะ เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรภเยนะสุเข
เพื่อนบอกว่าจัดการเลยเนาะรูปอะ
นะจะ ปุรัติมัสมิงทิสังฆราชาเทสาภาเคทัตรัตโทจะมหาราชาสปริวารามจิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุ
นั่งอยู่ตรงนี้ มีคนบอก
อาคเนรัสมิงทิสังราชาทิสาภาเคสันติภูตาสปริวารามจิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
ใคร อ๋อ
อาคิเนรัสมิงทิสังราชาทิสาภาเควิโรหโกจะมหาราชาสปริวารามติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
มันต้องส่งให้ครู ถ่ายอยู่ป่ะลูก อัดอยู่ป่ะ
อารดีรัสมิงเนรัตยังทิสังฆราชาทิสาภาเคสันติเทวามหาเทวาสปริวารามติกาเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
ไลฟ์หรือว่าแค่อัด อัดเฉย โปรแล้วมั้งส่ง เราสองช่องโปรแล้วมั้ง
ปัจฉิมรัสมิงทิสังราชาทิสาภาเค วิโรปโคจะมหาราชาสปริวารามติกาเตปิตุมเห
อีกตรงเท่านั้น ใช่ ได้ไหมพี่สักได้
รักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ
ไปยืมมาละ เก่งมาก
พายปรัสมิงทิสังฆราชาทิสาภาเคสันตินาคาสปริวารามติกาเตปิตุมเหรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ
ส่งให้หมอ
อุดรสมิงทิสังราชาทิสาภาเคกุเวโรจะมหาราชาสปริวารามติกาเตปิตุมเหนรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อีสานรัสมิงทิสังฆราชาทิสาภาเคสันติยักขาสปริวารามติกาเตปิตุมเหรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉา มิ อุปริรัสมิทิสาภาเคจตโรเทวามหาเทวาอินโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยปฏิทางทิโตจะสุรโคจะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะเอเตจตารโรเทวา มหาเทวะพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนา พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตา เตหิสหคันตวาปริพุนชันตุหิโตจะสุรโคจะเทวเสโทจะเทวบุญญโกจะ จะสังวาติตังวา จิตทังวานิสินังวาเสยนังวารัตติงวา หิวังวาสัพพทาอนุรักขันตุมหาเทวาติ บัดนี้ ได้บูชาแล้วซึ่งพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ บูชาแล้วซึ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บูชาแล้วซึ่งเทพเจ้าประจำทิศ บัดนี้จะได้บูชา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นประธานอยู่เบื้องหน้านี้ คือองค์พระพิฆเนศวร ขอให้ทุกท่าน ได้น้อมกายวาจาใจ กล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้ ทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โองการะ พินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมโนจะ อินโทจะ พิคเนโต มหาเทโว อหังวันทามิ สัพพทา สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยัง ประสิทธิเม โอมสีคเนสายะ นะโมนะมะ คันทมาละ กะพะมะนะ สิทธาหะนัม สิทธาหะนัม อหังวันทามิ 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 นะมามิ อธิปตังมหาเทวัง ท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้า ได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์ และองค์อมรินทราธิราชเจ้าอันเป็นประธานแก่หมู่อมรเทวดา อันรักษาสรรพพิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้ และในการระบาดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้กระทำพลีกรรมบูชายาพิธี ตามวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชเดชอำนาจพระอิสราชาธิบดี องค์พระพิฆเนศวร จงประสิทธิกิจโดยอิสรภาพแด่ คณะผู้จัดบริษัทมันดีเวิร์กจำกัด โดยกิติพัฒน์จำปา กำกับการแสดงโดย ณัฐวัฒน์ปิยานันทพงศ์ โดยมีเรื่อง อันได้จัด เพื่อนำเสนอแก่ทุกๆท่านได้รับชมกัน ในชื่อเรื่อง มิสเตอร์แฟนบอย รักสุดใจนายแฟนบอย แสดงโดย ธนภูมิเศรษฐสิทธิกุล วรพงษ์วาเลาะ สุภมงคลวงศ์วิสุทธิ์ ทินพัฒน์ทัศนีไตรเทพ จิรชาติ กุศปวนิช และในการระบาดนี้ ผู้จัด ได้มีจิตอันศรัทธา จัดพิธีบวงสรวงเพื่อเปิดกล้องถ่ายทำ ขอสรรพอำนาจจงประสิทธิ โดยคณะผู้จัดดังนี้ ชัยหโรเตโช ขอพรท่านท้าววัชรินทร์จอมเทวิน ชัยยะชัยยะขอพรท่านผู้เป็นเจ้าปิ่นไกรลาภ ชัยยะชัยยะขอพรท่านท้าวมหาราชจตุโลกบาล ชัยยะชัยยะ ขอพรเทพทุกสถานตั้งแต่ภูมิฤกษ์เทวันสัพพฤกษ์เทวิน สิ้นทั้งอากาศเทวานวิมานสถาน ชัยยะชัยยะขอพรเทพผู้ทรงมเหสวนศักดาหารทุกพระองค์ จงทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาลรักษาคณะผู้จัด ให้ดำรงสุขสิริสวัสดิ์นิรามัย นิราชอุปัทวะสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเธอ ชัยพรหมาคตนัคตังสุริยันจันทังปฏิมาอาโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชจะตถากมุงวารุณาวรุณาวาทาเสโสมยามหัง สาสมหาเมตตากรุณากายิกาอาตุเทวายัสสาสิโนนะมัสสามะ สุวัติโหนตุ สัพพทุกขวินาศสันติสัพพยาวินาศสันติสัพพอันตรายาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจ รติมาภาติจันติมาสันตนโถ คติโยตปฏิพรหมโนอัฏฐสัพพมโหรัตนัง พุทโธตปฏิเตชะสาติ สิทธิกิจจังกิจการนุกิจใดชอบคิดประกอบสร้างกิจนั้นอย่ารู้รางรุดได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกำมังการใดที่คิดปองฉลองเดชเจ้าล่าอย่าเลิกอย่าล่าช้าสลิดได้ดังประสงค์พลันเถิด สิทธิการิยตถาคโตสัพพยูตรัสรู้มารจบสงบหลีกแล้วขออุปัตวะอันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยผ่านฉะนั้นมา สิทธิเตโชชโยนิจังเดชเรื่องปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงกลับพ่ายแพ้ผ่องพ้นภัยผ่านเถิดนา สิทธิลาโภนิรันตรังลาภทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์หลั่งล้นดังนาทีทั้งพ้นเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเตขอสัพพพรทั้งหลาย จงประสิทธิอย่าช้าให้ข้าพรั่งพร้อมชนีเทิน ศรีสิทธิชยตีปิฎกธรรมขันธานุภาเวนะสัพพโพชังคานุภาเวนะ ปัญจขันธานุภาเวนะจตุโลกปาลานุภาเวนะชกามาวรานุภาเวนะปัญจมหานาทีโยอนุภาเวนะ เอกมารุ ราชานุภาเวนะนวโรกุตระธรรมานุภาเวนะปัญจปทุมานุภาเวนะทเวจันโทสุริยันจันทังอธิมาตถากมุง อนุภาเวนะอัฏฐมหันตาอนุภาเวนะปัญจพุทธานุภาเวนะสัทธโสถีภวันตุเม โสปะพยตัสสัมปนังสลินังโภชนังนังอุตกังวรัง เทวสังปูเช ในการนี้ การบูชาฤกษ์ ได้บรรลุไปในขั้นหนึ่ง ทุกท่านในหน้าที่นี้น่าจะ ต้องเคยขอพรกันมาแล้วทุกๆท่านต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพนับถือ อันดับต่อไปนี้ก็จะได้นำทุกท่าน ได้ร่วมกันขอพร ต่อองค์เทพเจ้าผู้ อยู่เหนืออุปสรรคทั้งปวง เทพเจ้า ผู้ดลให้เกิดความสำเร็จ เทพเจ้า แห่งศิลปะวิทยาการ เทพเจ้าแห่งการแสดง เทพเจ้าแห่งการดนตรี ขอทุกท่าน น้อมใจ ตั้งใจกล่าวคำขอพร ตามข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ ให้ทุกท่านกล่าวตาม โดยความตั้งใจและน้ำเสียงที่หนักแน่น โอม ภูตายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดประทานความบริสุทธิ์ แก่ข้าพเจ้า โอม ภัคคตะ วิคณะ วินาสิเน นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดทำลาย ความทุกข์ร้อน แก่ข้าพเจ้า โอม วิคณะ ราชายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดขจัดอุปสรรคทั้งปวง อันจะเกิดแก่ชีวิตของข้าพเจ้า โอม สุทธิ สุทธิ ปริยายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดประทาน สติปัญญา ในการประกอบอาชีพ แก่ข้าพเจ้า โอม สริยายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดประทาน ทรัพย์สมบัติ และความอุดมสมบูรณ์ แก่ข้าพเจ้า โอม สถิรายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดประทานความมั่นคง แก่ชีวิตของข้าพเจ้า โอม สมาหิ ตายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดประทาน สุขภาพที่ดี แก่ข้าพเจ้า โอม สมุยายะ นะมหะ ขอพระพิฆเนศวร โปรดประทาน ความสงบสุข แก่ข้าพเจ้า โอมศรีคเนสายะ นะมหะ โอมศรีคเนสายะ นะมหะ โอมศรีคเนสายะ นะมหะ สาธุ
เราจะทำมองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้วสายตาเป็นปัญหาแล้ว ทำคิดติ ปากซีดมากริวจินไอ้แพท
ไม่ไหวแล้ว
เข้ากันแล้ว
อยู่ไปเก่ง ไม่อยากปิดเสียงแต่ว่าเสียวอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่จีก็จีพูดเราจีพูดเราใช่ หลานชายป่วย ในเมื่อหลานชายป่วยก็ ลูก
การนี้ พิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์เพื่อเปิดกล้องทำการแสดง เรื่องมิสเตอร์แฟนบอยรักสุดใจนายแฟนบอย ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อันดับนี้ขอเชิญผู้จัด คือคุณกิติพัฒน์จำปาผู้กำกับ คุณณัฐวัฒน์ ปิยานนท์พงศ์ และนักแสดงร่วมกันโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่ประรำพิธี ด้านหน้านะครับ
โอ้ย
อ๋อเขาจะเหมือนเมื่อกี้เลยโปรยเหมือนกัน